ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็แบบในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรด้วยค่ะ อยากให้ฝากถึงค่ะ
ได้ครับได้ ใครก่อนดีครับคุณภูวินก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับผมก่อนกัน
อ่าน้องวินก่อนเลย
ผมขอถามทุกคนก่อนละกัน ปีนี้เป็นไงกันบ้างครับ อ่ะไม่ว่าจะยังไงผมเชื่อว่าอ่ะปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์สำหรับทุกๆคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือประสบการณ์ที่ร้ายเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าจะต้องเป็นปีที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ และขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างให้เต็มที่ในปีหน้านะครับ Happy New Year คร
เออ
เย้
ับ
พี่ปอน
ก็เคยได้ยินไหมครับที่ไม่มีความสุขไหนเทียบเท่ากับความสุขกับการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักครับผมก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับผมปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าว่าเราต้องผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักเนี่ยในทุกสถานการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับยังไงก็อยากให้ทุกๆคนนะครับผมได้กลับไปอยู่กับทุกๆคนทุกคนคนที่ทุกคนรักนะครับในปีใหม่ปีนี้นะครับ
อื
ครับ Happy New Year ครับ
ม เย้ แล้วผลงานนะคะ เห็นแบบในช่อง จี เอ็ม เอ็ม มี teaser ซี